1 2 3 4 5กับผมพระมหาอดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับ ขออนุญาตมาถ่ายภาพครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อและแม่ขาวแม่ชีนะครับกำลังเตรียมจัดที่ฉันนะครับ พระอาจารย์มหานพดลนะครับนี่อยู่เบื้องหลังตลอดนะครับ ไม่ได้อยู่เบื้องหน้าเลยนะครับ
เป็นก๋วยเตี๋ยว
เอียงแกบไม่ตะเกียบ
เป็นก๋วยเตี๋ยวครับมือ
ต้องแบ่งให้คู่กันนะครับ เดี๋ยวไม้ตะเกียบจะไม่คู่กันนะครับ ว้ายผู้หนึ่งเก็บวัดอยู่พี่ตัวนี้ เอ๊ะทำไมมันภาพเบลอทุกครั้งเลยถ่ายพระอาจารย์นพดลนี่เนาะ นี่แต่ภาพเบลอเลยเนี่ย เด้อลงครัววัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เช้าๆนะครับ แม่ขาวแม่ชีญาติโยมมาเตรียมภัตตาหารนะครับนี่ ใส่เกลือมากๆนะครับ <laughs> สาธุสาธุพระอาจารย์แดงนะครับนี่ สาธุสาธุ
จำได้บ่
ผู้ใดแม่นผู้ใดเหรอฮือนี่ฮือ
ทีมครับ
คือผมก็จำบ่ได้แท้
บวช
ติ๊กไปว่ากันนะครับ
ซื้อบางชุดหลังนี่ครับ
โอ้ยก็จำบ่ได้แล้วผมยาว <laughs> นะครับจำไม่ได้นะครับ ต้องบวชอีกครั้งหนึ่งเด้อค่อยจะจำได้เด้อนะครับ ทรงผมเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนนะครับขออนุญาตมาถ่ายแผนกส้มตำนะครับ แต่คงจะไม่ได้ตำตอนเช้านะครับ มีไข่ขาวและไข่ไม่ขาวนะครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผู้ใดจะถวายเตาให้แม่ชีนะครับ เตายังไม่พอนะครับ นี่ยังไม่ครบ12เตานะครับ ยัง <laughs> นะครับ เด้อนะครับ ในช่วงเช้าๆนะครับ ก็กำลังสารวนแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เขามานะครับเนี่ยเกือบเต็มถังเลยนะครับป๊าด
เต็มถังกันหนึ่งเป็นเบิด
จักหัวจังเบิดนี่เบิด
งานจังซี่ก็จะหนึ่งหลายอยู่เนาะ
หนึ่งหลายที่พ่อบ่ได้บิณฑบาตเนาะเด้อนะครับ ฝ่ายแผนกนึ่งข้าวนี่นึ่งตลอดนะครับ
นึ่งจนสวยจนสวยพุ่น
จนสวยเหมือนตีโอ้ยสามหนึ่งในที่ละ3หวดเนาะเตาน้อยนะครับ ต้องมี12เตานะครับถึงจะพอนะครับเนี่ย จะจุดแรงก็ไม่ได้นะครับ กลัวมันจะไหม้นะครับ เด้อนะครับ มื้อนี้เฮ็ดหยังเนาะมื้อนี้เนาะ
อาหารเพลค่ะ
ภัตตาหารเพลโยมจุฑามาศกระจิวผานะครับ เนื้อไก่นะครับนี่โใส่จักกิโลนี่จังพ่อนี่
อันนี้30ค่ะ
30 กิโลเฮ็ดอีหยังนี่
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่นะครับช่วงเพลนะครับ สิไปต้มบ่บัดนี้
ค่ะต้มไว้
จะไปต้มก่อนนะครับเนี่ย ใส่ละพอ โอ้นุ่นๆนะครับเนี่ย ส่วนมากแม่ครัวจะสมบูรณ์ทุกคนนะครับ
เดียวนี่แหละค่ะ
<laughs> ทัว เอาว่าจะไปถ่ายรูปอยู่ด้วยนี่โยมณัฐพงศ์นะครับ วันนี้เปิดเมนู ข้าวมันไก่ในช่วงเพลนะครับ แต่ถ่ายมาทางนี้มีแต่คนผอมๆนะครับ เมนูอย่างน้อนี่เนาะ ก๋วยเตี๋ยวบ่สงเศร้าบ่ก๋วยเตี๋ยวนี่ เดี๋ยวไม่ ทั้งอยากสัมภาษณ์ทั้งยากนะครับวุ่นหน้าวุ่นหลังที่นี้นะครับ กำลังรีบเลยนะครับเพราะว่ากลัวจะไม่ทันภัตตาหารเช้านะครับ ไม่ได้ออกบิณฑบาตนะครับช่วงสัมมนาพระธรรมวินัยนะครับก็เลย โอ้ จังหมอละดูแลนี่สี่หมอ
สี่ครับสี่
โยมณัฐพงศ์นะครับ ร้านรุ่งเรืองโภชนาอำนาจเจริญนะครับมา ก๋วยเตี๋ยวบ่เอื้อนหยังเหรอหือนี่หือ
ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกครับ
ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกห้วยบ่แม่นสี่หม้อเด้นี่1 2 3 4 5 5 หม้อ6หม้อ
นี่เครื่องปรุง เครื่องน้ำซุปครับ
นี่บ่เครื่องน้ำซุปนี่
ครับตักออกมาแล้วครับ
โอ้ ทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี่บ่เตรียมไว้เริ่มนี่
ตั้งแต่บ่าย 2ครับ
โอ้ เด้อนะครับผู้ใดใครก็ตามนะครับฉันก๋วยเตี๋ยวอย่าลืม นะครับพ่อครัวมาเตรียมไว้แต่บ่าย 2นู่นนะครับ ปรุงน้ำนี่บ่น้ำก๋วยเตี๋ยวนี่บ่นานมากที่สุด กว่าจะเคี่ยวให้มันลงตัวเนาะ เด้อนะครับเพิ่งจะรู้นะครับ เตรียมมาถึงบ่าย 2นู่นนะครับตั้งแต่บ่าย 2นะครับนี่กว่าที่จะดึงความแซ่บออกจาก ขาออกจากอะไรนะครับน้ำซุปนะครับ เด้อ นี่นะครับเนี่ย กลิ่นหอมเลยนะครับเนี่ย อันนี้แผนกภัตตาหารหลวงตานะครับคัดแต่คนหนุ่มที่สุดนะครับ
ไม่ใช่สวค่ะไม่ใช่สสค่ะ ยี่มีสสอยู่คนเดียวค่ะ
โอ้ย คนสวยคนสายหมัว นะครับนี่ภัตตาหารพระเดชพระคุณหลวงตานะครับคัดแต่ฝีมือเอกมาจากนครพนมนะครับ
นี่เป็นนครพนม นี่เด้ลงมา
บ้านหาดแพงนะครับ
นี่ไม่ลงมาคนหนึ่งอ่ะ
นี่หลงมาคนหนึ่งตีปทุมราชหรือยังก็คือนั่นนะ ปทุมราชวงศานะครับ มาแปะๆนะครับ เด้อนะครับ ภัตตาหารพระเดชพระคุณต้องพิเศษนะครับจืดๆนะครับ ไม่ใส่ผงชูรสนะครับ ลูกศิษย์ลูกหานี่ไปฉันด้วยนี่หยิบสองคำหายเลยนะครับ อาหารดีอยู่แต่ว่ารสชาติ อีกแบบหนึ่งนะครับ เด้อนะครับ
หลวงตาว่าอันใดมันบ่แซ่บมาให้หลวงตาโล
โอ้ยก็สิถือใจคักแล้วกันเว้าแนวนั้น <laughs> นะครับ เด้อนะครับ <laughs> อันใดบ่แซ่บให้หลวงตาติ นะครับคัดฝีมือเอกจากนครพนมนะครับ มีรถ10 ล้อนะครับบรรทุก เครื่องปรุงนะครับ รถ10 ล้อแต่มี2 ล้อนะครับนี่ <laughs> นะครับ กว่าจะเลี้ยงพระเลี้ยงเณรนะครับไม่มีเณรนะมีแต่พระนะครับ100วันนี้คงจะถึง150อยู่นะครับครูบาอาจารย์ที่มาร่วมประชุมสัมมนาพระธรรมวินัยส่วนแม่ขาวแม่ชี40 กว่าชีวิตญาติโยมก็เยอะนะครับ ไม่ได้ออกบิณฑบาตนะครับ อำนวยความสะดวกให้แก่คณะสงฆ์นะครับฉันแต่เช้าๆจะได้ขึ้นสัมมนาพระธรรมวินัยนะครับเวลามันน้อยนะครับ2 วันกับอีกครึ่งวันนะครับ2 วันครึ่งนะครับ
ประมาณ2 นาที 3 นาที
ไม่ถึง3 วันนะครับโยมณัฐพงษ์ร้านรุ่งเรืองโภชนานี่นะครับ มาเตรียม น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะครับ ไว้ตั้งแต่บ่าย 2นู่นนะครับ เด้อนะครับ ตอนนี้ก็มาดมกลิ่นดูก่อนนะครับหอมเลยนะครับเนี่ย อันนี้เส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ อันนี้กากหมูนะครับเนี่ย ที่จะไปใส่กับก๋วยเตี๋ยวนะครับหลายอย่างมากประการนะครับเนี่ย บรรยากาศแบบนี้นะครับที่กะปีภูมิลงครัวนะครับ อยากจะให้นะครับผู้อยู่ทางบ้านนะครับไม่มีโอกาสได้เห็นได้ดูนะครับได้ดูด้วยนะครับต้องหลบรถ10 ล้อก่อนนะครับนี่รถพ่วงใหญ่นะครับ <laughs> อันนี้อยู่แผนกเดิมนะครับมาเมื่อไหร่ก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ ได้ยังละมือนี่บักม่วง
มะม่วงค่ะ
บักม่วงมั่นหรือบักม่วงธรรมดาเนาะนี่เนาะ
มะม่วงน่าจะมะม่วงเปรี้ยวค่ะพระอาจารย์
ม่วงเปรี้ยวเตียง ไม่รู้ได้มาแต่ไหนสงสัยตลาดเจริญศรีนู่นนะครับนี่ อันนี้แผนกของหวานนะครับ ถั่วลิสงนี่ต้อง รูปละเม็ดละเม็ดนะครับนี่ <laughs> หลายเม็ดก็ได้เนาะ แผนกของหวานนี่คัดมาแต่101นะครับ เด้อนะครับ ญาติโยมที่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับมาจังหันที่วัดจะได้ประมาณ 30-40% นะครับ นอกนั้นภัตตาหารของวัดบ้านกบกก็เกิดจากญาติโยมนะครับและครูบาอาจารย์นะครับ ถวายจตุปัจจัยมานะครับบางรูปบางท่านก็โอนมานะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็มอบให้พระอาจารย์พระครูบดิกานุเพียรนะครับไปซื้อ ของที่ตลาดเจริญศรีนู่นนะครับแล้วก็มาให้แม่ขาวแม่ชีญาติโยมนะครับปรุงเป็นภัตตาหารถวายพระนะครับ ประมาณ15วันไปครั้งนะครับครั้งละ 70,000 กว่าบาทนะครับบางครั้งก็มากกว่านั้นอยู่นะครับ กับผมอาตมาภาพก็มาถ่ายภาพประจำนะครับเวลา ครูบาอาจารย์นะครับไป พระอาจารย์พระครูบดิกานุเพียรนะครับพร้อมด้วยญาติโยมนะครับไปจ่ายตลาดซื้อของที่ตลาดเจริญศรีนะครับ จากนั้นก็นำมาให้แม่ชีแม่ขาววัดบ้านกบอนี่นะครับปรุงเป็นภัตตาหารนะครับ เด้อ อันนี้
มาตะกี้เขาสิบ่ทันเนาะเจ้าค่ะ
คัด กล้วยสุกบ่ฮื้อนี่ นะครับกำลัง
มาตะกี้เขาก็สิบ่ทันเนาะเจ้าค่ะ
โอ้ย อีหยังมาถวายบ่เนี่ย
โดย
โอ้ย โยมจะถวายนมนะครับเนี่ยนมเปรี้ยวนะครับเนี่ย
สาธุ
โอ้ยคืออารมณ์บ่อยากฉันนมเปรี้ยวแท้เนาะนี่เนาะ
กับอาจารย์
<laughs> บ่เป็นหยังดอกเด้อว่าซั่นไว้ตอนเย็นก็ได้มันจะหิวเอง <laughs> เด้อแผนกนึ่งข้าวนะครับ มาเขาไว้สองหม้อบักใหญ่เลยเนี่ย นี่นะครับจะถ่ายให้ดู เข้ามานะครับ ภาษากลางไม่รู้เรียกอะไรนี่นะครับนี่ ถังใหญ่เลยนะครับครูบาอาจารย์ไม่ได้ออกบิณฑบาตนะครับช่วงนี้นะครับรีบนะครับก็เลย
สามมื้อเนี่ยเจ้าค่ะ
3 มื้อนี่ละเตีย
โดยมื้อนี้ก็จบไปเจ้าค่ะนี่ก็สอง
หนึ่งไปจักหวดเลยเนี่ย
ไปสี่
ก็จะได้เสีย
นี่จะหัวหวนนี่เจ้าค่ะจะหัวหวน
โอ้ ใส่ตอนเพลนนู่นเด้อไม่ใช่ตอนเช้านี้นะครับถ้าตอนเช้านี้ไม่ทันนะครับ
สาม ไม่ทันแน่เลย
นึ่งไปเรื่อยๆนะครับนี่นึ่งไปเรื่อยๆนะครับ อัน30 นาทีสุกบ่นี่
ทุกแต่ว่าบ่หอมดีมันเขาอยากแข็ง
ห่วย
แข็งพระอาจารย์
ผู้ใดคือเอาข้าวแข็งมาถวายแท้
เพิ่นไปขัดมาอีกได้เจ้าค่ะนี่เจ้าเขาม้วนนี่
โอ
ไป้ขัดมาขาวอีก
สงสัยสิขึ้นหน้าขาน้อยแล้วนี่หน้าน้ำท่วมเนี่ย
แม่นะแม่นมันคือของก็น้อยก็เป็น
แม่หน้าน้ำท่วมนี่เขาแข็งเนี่ยเห็นอยู่เฮือนนะ
ของก็น้อยก็แข็ง
นะครับพูดถึงนาโยมพ่อนะครับไม่ใช่นากับผมนะครับตรงไหนน้ำท่วมนี่ข้าวมันจะแข็งนะครับ เด้อนะครับแต่เวลาหิวมาก็ใช้ได้ทั้งนั้นนะครับ <laughs>
สาธุสาธุ
เด้อ จำเพิ่นบ่ได้เพิ่นสึกออกไปแล้วจำบ่ได้เลย นะครับถ้าแม่ชีแม่ขาวสึกออกไปก็จะจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ
แม่นบ่ค่ะ
<laughs> เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อเอาแต่ขวดมันกับนี่หลอดเด้อนี่เด้อจีไปตอนแรกหมดละ
โดย
แม่ชีถวายดีไลท์นะครับเพื่อให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ เด้อ เอา หนักบ่ครับอันขยะช่วงนี้ครับพระอาจารย์มนเทียน
โอ้ขยะหลายสองมือนี่หลาย มือนี้ก็เป็นหลายอยู่
ส่วนมากขวดน้ำหรือหยังหลายครับนี่
ทุกอย่างครับขวดน้ำแก้วน้ำ
ขวดน้ำแก้วน้ำคักตี
พลาสติก
ผมว่าอยู่เห็นโยมมาได้หลายเนี่ยครูบาอาจารย์ได้หลายนี่คักเติบแล้วแผนก เด็กปานใดแล้วจังแล้วเก็บ
ทุ่มกว่าหลายวัน
ทุ่มกว่าหมู่บ้านนี่ติ เด้อนะครับสามสี่รูปบ่ครับเบิ่งนำกัน
สี่ลูก หาลูกหาลูกคำวิชอนเนาะ
หือ หาลูกกับพี่ช่อนติ พระอาจารย์เสถียรพระอาจารย์มนเทียนพระอาจารย์มหานพดล แล้วก็หลวงพี่ชอนเนาะครับเนาะพระ ไผอีกลืมชื่อนี่
ที่เทพอีกคนนึงครับ
พระ อาจารย์อธิเทพนะครับแผนกดูแลความสะอาดที่โรงแยกแยะขยะนู่นนะครับ เด้อกว่าจะได้ นะครับ ทำงานหลายแผนกนะครับ พระอาจารย์จากแคนาดานะครับพระอาจารย์ชอนนะครับทั้งงานโรงครัวทั้งงานโรงแยกแยะขยะนะครับ พระอาจารย์มหาภาคภูมินะครับ ไม่ค่อยเห็นหน้านะครับนี่เห็นแต่ด้านหลังนะครับ <laughs> เด้อ เขาเรียนอยู่บ่ครับประโยคซีนี่
เขาอยู่ครับ
ง่ายบ่ประโยคซีแม่
ยากอยู่
ประโยคพักผ่อนนะครับประโยคซีนะครับ
นี่แหละครับประโยคที่พักผ่อนยาว
<laughs> นะครับแม่ชีประโยค4ประโยค5นะครับที่อยู่ด้วยกันนี้นะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเรียนประโยคสี่ดิพักผ่อนยาว
ยาว <laughs> เด้อนะครับไม่รู้พูดตรงใจหรือเปล่านะครับ พักผ่อนยาวไม่ไปเรียนเลยบ่เนาะบัดนี้เนาะ เด้อนะครับ นี่ที่เห็นทำงานอยู่นี้นะครับนี่ปริญญาธรรม4ประโยคกับปริญญาธรรม3ประโยคนะครับ แม่ชีแม่ขาววัดบ้านเก่าบองไม่งั้นฝีมือไม่ถึงนะครับทำอาหารนะครับ โอ้ย นะครับ ประโยค4วิชาได้งากกูมูครับ
อัน วิชากลับนะครับ
วิชากับ
ครับ
เอ้ามันสิยากยังว่าแต่จำได้
จำได้
<laughs> จำภาษาบาลีได้อยู่บัดพอไปเห็นภาษาไทยเดี๋ยวจะแม่นว่าจังได๋ติ
ครับ
เนาะสำนวนเพิ่นยังคักว่าซั่นเนาะ
ครับ
เด้อนะครับอันนี้พูดความทุกข์ของผู้เรียนบาลีนะครับกว่าจะจำ นะครับธรรมะในพระไตรปิฎกได้เนี่ยมันยากนะครับ จำได้แล้วก็ยังลืมนะครับ <laughs> นะครับ เพื่อสะดวกแก่แม่ขาวแม่ชีนะครับ พระอาจารย์ชอนจากแคนาดานู่นเด้อนะครับ มาบวชที่เมืองไทยนะครับ ตอนนี้เรียนภาษาบาลีนะครับ ที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ แล้วก็ทำงานโรงครัวกับกัปปิยภูมิ โรงครัวและก็โรงแยกแยะขยะนะครับ ช่วยงานพระอาจารย์พระครูบดีกาหนูเพียรนะครับ เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ ออกพรรษาแล้วสิกลับนครพนมอยู่บ่ครับ
ครับ ครับ
เอาก็สิกลับไวแท้
ไปเฮ็ดศาลาต่อครับอาจารย์
โอ้ สาธุ สาธุ ไปเฮ็ดไปศาลาซอยพระอาจารย์พระครูเพิ่นเนาะ
ครับผม
สาธุ อนุโมทนานะครับ